ฮัลโหลดีครับผม แนวทางนะครับ ของลาววันจันทร์ที่ 6 มิถุนายนนะครับ 2565 นะครับ วันนี้มาจุดเป็นธูปท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็ธูป 9 ดอก แล้วก็เทียน 1 เล่มนะครับ เป็นเทียนดำธูปดำนะครับ เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ จากช่องโชคลาภนาคราชนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ เป็นแนวทางนะครับ โอเค เห็นใช่ไหมครับ โอเค ลุ้นกันไปครับ ดูเป็นไกด์เป็นแนวทางนะครับ ให้กันมาใกล้พอสมควรนะผมว่าทางช่องนะครับก็มีการออกผลรางวัลนะครับ ถ่ายทอดสดด้วยนะครับหวยลาวนะครับฮานอยนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากจุดธูปนะครับ เดี๋ยวจะเป็นการคำนวณหวยบนนะครับ หวยบนลาวนะครับ ดูกันไปยาวนะครับ ในส่วนของธูปนะทางเพจทางช่องเนี่ยจะจุดเฉพาะลาวนะครับ แล้วก็ไทยนะครับในส่วนของฮานอยทุกวันนะครับ ก็จะเป็นการคำนวณหวยนะครับ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นะครับ เป็นสูตรบวกเลขตายนะครับสูตรเฉพาะของทางเพจนะครับ สูตรเฉพาะของทางช่องนะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อจากคลิปนะครับ ถ้าลาววันไหนลาวจันทร์พุธศุกร์นะครับ ช่วงนี้เพจก็จุดทุกวันทุกวันนะครับ แล้วก็ไทยนะครับ โอเค อันนี้เป็นการขอจากหลวงปู่นะครับ ผมบูชาหลวงปู่ศรีสุโธนะครับ แม่ปทุมมานะครับ ในร่างของนาคราชนะครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆผมถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เป็นหลวงปู่ที่พระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์ท่านนำมาให้โดยที่เราไม่ได้ร้องขอนะครับ ไม่ได้ร้องขอ หลังจากที่ได้นะครับ ก็ มีลูกหนี้ที่เป็นหนี้ระยะเวลานานแล้วแหละ ซึ่งจนเราคิดว่าเราไม่น่าจะได้ เงินก้อนนี้ส่วนนี้คือนะฮะ เป็นเงินก็โอ้เยอะพอสมควรนะครับ ตกอยู่ประมาณ 29,000 29,000 ครับ จู่ๆนะครับ หลังจากที่ท่านให้ ผมเอาบูชานะครับ ก็ ไม่ได้อธิษฐานอะไรนะครับ แค่ถวายน้ำให้เต็มแก้ว วันไหนเราสะดวกถวายน้ำแดง ผมก็ถวายน้ำแดงนะครับธูปเทพอธิษฐานอะไร ธูปไม่ได้จุดอธิษฐานให้เพียงแค่อธิษฐานไม่ได้สวดอะไรทั้งนั้น นะครับ เพราะว่าผมยังไม่มีบทสวดยังไม่รู้ว่าจะสวด อะไรให้ท่านนะครับ ก็ผมได้มาเป็น องค์นาคราชนะครับ องค์นาคราชนะครับ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณท่านให้มานะครับ ทุกวันนี้ก็บูชานะครับ แล้วก็ อย่าง ถ้าลาวอย่างเงี้ยผมจะจุดนะครับ ธูปดำเทียนดำนะครับ ลาวผมจะจุดทุกนะครับ ทุกวันลาวนะครับลาวไทยนะฮะ ดูกันไปยาวๆนะครับเพื่อนๆ เห็นกันแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้มาแล้วนะฮะ สวยนะผมว่าเลขนี้ ในเรื่องของความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อันนี้ ก็อยู่ที่ใครนะครับ อยู่ที่ใครศรัทธานะครับ ในส่วนตัวผมนะครับ ส่วนใหญ่ของวัตถุมงคลที่ผมได้มาเนี่ยนะครับ ซึ่งผม จะมีพระอาจารย์นะครับ แวะเวียนมาเยอะ ส่วนใหญ่เราไม่เคยร้องขอ ท่านเห็นสมควร ท่านเห็นเราเหมาะ ท่านเอามาให้ผมเอง นะครับ เอามาให้ที่บ้านเองนะครับ เรา ถามว่าเราเชื่อเราก็ เห็นผลนะครับ เห็นผลก็บูชาไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ทุกอย่างที่มันจะดี คือถ้ามันไม่มีอะไรเสียหาย ทุกอย่างมันจะดีนะครับ ในส่วนของแนวทางในการ ให้แนวทางตัวเลขประเภทพวกนี้นะครับ เพื่อนๆก็เอาไปพิจารณานะครับ เหมือน เรามีไกด์ครับ เรามีไกด์ นะครับ เรามีไกด์มันก็ยังดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรทั้งสิ้นนะครับทำกิจการงานค้าขายทุกอย่างนะครับ ถ้าถามว่าถึงเรื่องความเชื่อของผมอยู่ในความเชื่อที่เหมาะสม ทุกอย่างมันจะดีที่สุด นะครับ อันนี้คือ แนวคิดของผมนะครับ เราไม่ได้งมงาย เราไม่ได้ เราไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนเอาง่ายๆครับ ตัวเราแล้วก็คนอื่นคนรอบข้างไม่เดือดร้อนนี่คือสิ่งที่ดีนะครับ โอเคดูกันไปยาวๆนะครับ โอเค เลขสวยมากครับ <coughs> เดี๋ยวผม ระหว่างรอเดี๋ยวผมก็จะพูดถึง ในส่วนของ เทพนาคราชนะครับ หลวงปู่นะครับหลวงปู่พญานาคเรานี่นะครับ ก็ผมทำค้าขายเนาะ เอาจริงช่วยให้เราค้าขายดีขึ้นโน่นนี่นั่นไหมอันนี้ผมไม่ฟันธงไม่การันตีอะไรทั้งสิ้นแต่การค้าขายที่ผมขายดียอมรับว่าปีนี้ขายดีแล้วก็ดีโตขึ้นเรื่อยๆนะฮะ จริงๆมันเกิดจากเรา แรงศรัทธามันมาทีหลังนะครับมันก็ทำให้การที่เรามาบูชา เชิงกราบไหว้นะครับการที่เปลี่ยนน้ำถวายมันก็รู้สึกทางด้านจิตใจ นะครับ ผล ช่วยหรือผลหลักจริงๆมันอยู่ที่การขายการบริการของผมนี่แหละผมจะยึดหลักของจิตวิทยาหลักของวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับความเชื่อผมจะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นความเชื่อก็คือการทำให้สบายใจแล้วทุกอย่าง ผมเชื่อกับงมงายเป็นคนละอย่างกันนะฮะ วันนี้ก็มาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับรวมไปถึง การพูด นะครับอธิบายนะครับผมอาจจะพูดเยอะหน่อยนะครับ ผมเป็นคนประมาณนี้ชอบพูดนะครับ เราจะการันตี ถูกไปเลยให้เป็นไกด์แล้วกันนะครับเข้าไม่เข้าเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ในส่วนของ3ตัวผมหมุนนะหมุน ในส่วนของตัวเลขที่ได้เนี่ยผมหมุน หมุนแยกแค่นั้นจบนะครับ ในส่วนของลาวนะครับจะไม่ต้อง เยอะแยะมากมายนะครับ ในส่วนของฮานอยเดี๋ยวการบวกเลขตายเดี๋ยวเราจะ มาตามคลิปอีกนะครับ ของวันที่6 มิถุนาวันจันทร์ที่6มิถุนา2565วันนี้นะครับ เดี๋ยวฮานอยนะครับ ส่วนฮานอยผมจะคำนวณนะครับ สูตรคำนวณฮานอยปกตินะครับผม แล้วก็ฮานอย มีฮานอยปกตินะครับ ฮานอยพิเศษ ฮานอย VIP 3 นอยนะครับ ก็จะมาคำนวณนะฮะ ยังไงเพื่อนๆนะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สำคัญกดติดตามเพจเราไว้นะครับ อ้อ อีกอย่างนะครับ แล้วก็ทางช่องมีการถ่ายทอดสดผลออกรางวัลนะครับ ผลออกรางวัลฮานอยทั้ง 3 นอยนะครับ แล้วก็ลาวนะครับ ออกรางวัลนะครับ ถ่ายทอดสดนะครับ ผ่านช่องโชคลาภนาคราชนะครับ สายโขงเนาะ บ้านเรา พญานาค นาคราช มีมาหมดแล้ว ดูกันยาวๆนะครับ คลิปนะครับ โอเค มาแล้วครับ มาแล้วฮะ โอเค เพื่อนๆเห็นกันเนาะ ใครเห็นก็ขอให้โชคโชคนะครับ หมานๆนะฮะ โอเคครับ จั่งใดครับพ่อ
ต้นเงินต้นทองต้นน้อย
ได้ครับผม ต้นเงินต้นทองต้นน้อย ผมเรียก <laughs> น้อยโพดอยู่บ่ครับ โอ้ ต้นเงินต้นทอง ผมหลง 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 อันนี้ต้นไทรเงิน <laughs> โพธิ์เงินโพธิ์ทองครับผม เดี๋ยวเดินหน่อยซ้ำใดหนอ น่าจะเอาไปใส่กับหยังครับ น้อยไปบ่ แต่ว่าสำหรับตั้งศาลเด้ ใส่นี่ ครับ คู่เดียวบ่ครับ 59 50 บาทครับ ครับ ใส่สา ใส่บาย อันนี้ก็งามเลยนะครับ บายศรี ผมไปไหว้นาคราช เอ้ย ไหว้หลวงพญานาค โอ้ ครับ นึกว่าไปใส่ในศาล ครับ บายศรีน้อยนี่มันงามดีผมว่า ครับนะ เทียนแนวใดก่อนครับ มีครับผม ได้ครับ เอาเป็นไส้นี่ได้บ่ครับ แต่ว่าก็เป็นไส้ขันห้า แบบซองผมมันเบิดอะนะ แบบซองผมเป็นสีขาว 20 บาทครับผม ถ้าเขาใส่บ่หลายนะครับ ครับ อันเดียวกันครับ 20 บาทคือกัน ครับ ได้ครับผม ขอบคุณครับผม ก่อนที่ผมมาจุดนะครับ โทษทีนะครับ เมื่อกี้ก็ติดลูกค้าหน้าร้าน ก่อนที่ผมมาจุดนะครับ ผมจะเปลี่ยนน้ำนะครับ ให้หลวงปู่นะครับ หลวงปู่พญานาคเราก่อนนะครับ หลวงปู่นาคราชเรานะครับ ผมจะเปลี่ยนให้ก่อนนะครับ แล้วก็อธิษฐานนะครับ อธิษฐานครับ ครับผม นี่เลยครับ ครับ เอาเป็นแบบเผิ้งเลยบ่ครับ แบบเผิ้งบ่ครับ ถ้าแบบเผิ้งสิไหม้ดีกว่า มันอยู่ในนี่ ก็เป็นคู่คือกัน ขี้ผึ้งคือจั่งซี้นะครับ น้าใส่หลายบ่
ใส่ห้าคู่
โอ้ ใส่สั่งก็เอาแบบธรรมดาก็ได้ครับ อันนี้อันละ 5 บาท หนึ่ง สอง สี่ ห้า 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 25 ครับผม <laughs> ครับ สูตรเฮือนอยู่บ่ ต้องบาท
พอรับสูตรของน้อง
ครับ เห็นนางบาทมันสูตรเฮือน <laughs> ครับ โทษทีครับ อาจจะเรียวๆ นะครับ สดๆ นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายต่อนะครับ ว่าก่อนที่จะจุดวันนี้ก็เปลี่ยนน้ำให้ปู่นาคราชนะครับ ปู่นาคราช ปู่พญานาคเรานี่แหละนะครับ หลังจากเปลี่ยนนะครับ ก็ไม่ได้มีบทสวดบทอะไรนะครับ ก็เพียงแค่อธิษฐานแค่นั้นนะครับ ก็เป็นการจบ แล้วก็ผมก็ไปสุ่มเอาธูปนะครับ สุ่มเอาธูปนะครับ โอเค เพื่อนๆ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอเค ตามนี้นะครับ ยังไงก็เป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวเลขนะครับ เดี๋ยวไปเขียนลงนะครับ จะหมุนให้นะครับ หมุนให้อีกรอบหนึ่ง โอเค ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามนะครับ ช่องของเราด้วยนะครับ ผมจะจุดธูปให้ทุกหวยลาวไทยนะครับ ในส่วนของฮานอยนะครับ ผมจะทำการคำนวณนะครับ ทำการหาเลขให้ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ ที่รับชมจนจบเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ของหมายวันนี้ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ